ทุกคนคะ มันเลขรถค่ะ
วันนี้เรามีส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะ เป็น Toyota Camry มีของชำร่วยน่ารักน่ารักให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ฮัลโหล วันนี้นะคะเรามีส่งมอบรถ Toyota Camry Hybrid หนึ่งคันค่ะ แล้วเราก็มีของชำร่วยน่ารักน่ารักให้กับลูกค้าด้วยนะคะ น่ารักไหมคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
น่ารักมากเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วง เอส เอ็ม ส่งมอบนะคะ แล้วก็อยู่กับดรีมี่ค่ะ วันนี้เรามีส่งมอบรถ Toyota Camry Hybrid นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าของคนใหม่เป็นใครค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มือถือแพงไว้ไม่ต้อง
พี่วันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ รถสวยจังเลยนะคะ พี่วันคะรู้จัก เอส เอ็ม Auto ได้จากช่องทางไหนคะ
คือเห็นใน Facebook ครับ เห็นรถสวยแล้วก็เลยเข้ามาดูครับผม
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
พี่วันประทับใจอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับการบริการของทาง เอส เอ็ม Auto ของเราค่ะ
คือพนักงานนะครับบริการดีมากครับผม
ขอบคุณค่ะ ฝากแนะนำลูกค้าท่านอื่นหน่อยค่ะ
ถ้าอยากได้รถต้องมาที่ เอส เอ็ม Auto นะครับ ได้กับรถกลับบ้านแน่นอนครับผม
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ
ครับ
พวกเรานะคะ บริษัท เอส เอ็ม Auto นะคะ ขออวยพรให้พี่วันและครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความร่ำรวยนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าค่ะขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ
ครับ
ทำอะไรก็ขอให้ทำมาค้าขึ้นนะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาพี่วันและครอบครัวนะคะ ไปสู่ความสำเร็จในทุกๆเรื่องดั่งใจปรารถนาเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ
กับตัวตีบ่อยากเว้านำบ่หรืออยู่กับไผคือบ่กล้าวิดีโอคอลมันเครียดกันเลยสิกงิกมันสูนกับไปสิกงิกคิดใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิกไผละเฮ็ดให้สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิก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 โอ้ย ตำนี้กับตัวตีตำนี้กับตัวบอโทรศัพท์